แล้วก็บางทีก็ไปที่รฟท.
พอเถอะค่ะ
นะฮะอยู่ใกล้ๆ
พอเถอะ พอเถอะ
นะแล้วก็มีรฟม.
จะพา แล้วจะพาไปไหนคะวันนี้
ฮะก็เลยจะพาไปเที่ยวกทม.
ได้ ไปเลยค่ะ
แล้วบางทีนะเรามันก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยเรามาอยู่ตั้งนานเนี่ยนะผมเชื่อว่าหลายท่านน่ะไม่เคยไปอีกจำนวนมากนะครับในพื้นที่ของกทมเนี่ยนะ
เขาเรียกว่าใกล้เกลือกินด่างหรือว่า
บางทีมันก็ไม่เชิงอ่ะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปอ่ะคุณรัชนี
ถ้างั้นเราพาไปหน่อย
ถ้าผมไม่ได้ไปถ่ายทำรายการข่าวราดแกงนะบางทีผมก็ไม่ได้ไปนะ
ข่าวราดแกง แล้วก็จะไม่ทราบด้วย
ยกตัวอย่างเช่นนี่ใกล้ๆเลยเกาะรัตนโกสินทร์
ตรงนี้ถนน
จุดนี้ นี่
เฟื่องนคร
เอาให้ฟังก็ได้ให้ฟังก็ได้
ฟังเลยค่ะ
จะเห็นวัดนี้วัดสำคัญของประเทศไทยนะครับ
เป็นความทรงจำที่ดีของคุณกำภูด้วยนะคะ
วัดราชบพิตร วัดราชบพิตรปัจจุบันเป็นที่ประทับสมเด็จพระสังฆราช นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นความทรงจำที่ดีของผมก็คือว่าสมัยผมเป็นมหาปริญญานะ
เคยเป็นมหาปรริญญาด้วยปรริญญาเท่าไหร่ตอนนั้น
ครั้งแรกผมเป็นมหาปริญญา3 ประโยค
ตอนปรริญญา3
ตอนนั้นอยู่วัดเกาะตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองพอสอบ
โอ้เป็นมหาปรริญญาต่างจังหวัดเลยเหรอ
เป็นมหาบ้านนอกตามมาพี่ไก่ตามมานะฮะก็จะเห็นว่าถนนเส้นนี้เขาเดินรถด้วยวันเวย์แบบที่
ไปเรื่อยๆขึ้นรถไฟอ ใช่ใช่วันเวย์จริงๆด้วย
สไตล์เมืองนอกนะฮะเป็นสไตล์เมืองนอกแบบนั้นเลย
ถ้าอากาศดีๆหน้าหนาวเนี่ยมาเดินชมตึกก็คุ้มแล้วนะคุณกำภูเนาะ
ครับเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับเมื่อสักครู่เกริ่นไปหน่อยหนึ่ง ผมก็รู้จักวัดราชบพิตรตอนที่เป็นสามเณรแล้วมารับพัดปริญญาธรรม3 ประโยคนะคุณรัชนี
มารับพัดเขาเรียกพัดยศใช่ไหม
เป็นพัดมหาปริญญา
พัดมหาปรริญญาใช่ไหม
ใช่เขาจะมีคล้ายๆตาลปัตรนะคุณรัชนีแต่ว่าเขาก็เรียก
อ๋อ คุณรับที่นี่นะ
พัดมหาปริญญาพัด
ค่ะ
พระครูพัดสมณศักดิ์
ค่ะ
พระครูสัญญาบัตรอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะ
ค่ะค่ะ
บริเวณตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรนะคุณรัชนี
เฟื่องนครค่ะ
เฟื่องนครเขาจะมีถนนหลักๆที่สร้างสมัย
รัชกาลที่4
รัชกาลที่ 4 สร้างขึ้นมาเนี่ยเรียนแบบถนนทางตะวันตกวันเว
สามถนนสามถนน
เฟื่องนคร
เจริญกรุง บำรุงเมืองเฟื่องนครเห็นไหมชื่อคล้องจองกันเลย
นะ ของจองนะฮะถนนสมัยนั้นใช่ไหมครับ
ก็จะมีตึกแบบนี้นะคะทรงยุโรปนะคะคล้ายๆกันนะคะ
เขาเรียกว่าชิโนโปรตุกีสนะครับชิโนก็คือไชน่านะฮะแล้วก็ผสมกับสไตล์แบบยุโรปของโปรตุเกสที่เขาเข้ามาทำการค้าขายในช่วงปลายสมัย
โปรตุเกส ค่ะ
อยุธยาตอนปลายใช่ไหมครับ
อยุธยา แล้วดูร้านนี้ค่ะ
เรามาถึงร้านนี้เราสะดุดใจนะฮะ
หัตถกรรมมาคาร
หัตถกรรมอาคารก็เลยเดินบุกเข้าไปว่าทำไมชื่อมันแบบเป็นภาษาบาลี
อันนี้คือไม่ได้นัดหมายนะ
ไม่ได้นัดผมก็เห็นคุณลุงนั่งคุยกันอยู่ก็เลยไปเจอซอสพริกศรีราชา
แต่ขวดมันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็น เห็นไหม
นี่
มีปีผลิตอะไรนะ2475โอ้โหปีการเปลี่ยนแปลง
2475ก็เลยทำให้เรารู้ว่า อ๋อคำว่าซอสพริกศรีราชาเนี่ย
เป็นชื่อที่ใคร
ชื่อศรีราชาเนี่ยมันไม่เป็นชื่อลิขสิทธิ์ใครเพราะว่า
ไม่จดไม่ได้ใช่ไหม
มันเป็นชื่อของอำเภอ แล้ว
ศรีราชา
คุณตาท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณแม่ท่านเป็นคนอำเภอศรีราชา สมัยก่อนเวลาญาติพี่น้องไปเยี่ยมบ้านก็จะทำซอสแบบทำเองอะนะ
ซอสพริก
ให้กินกับอาหารทะเลจิ้มน้ำมันนี้เนี่ย
ที่ศรีราชาชลบุรีอะนะ
เสร็จแล้วเพื่อนเพื่อนติดใจก็เลยทำขาย พอทำขายก็เป็นที่มาของการทำซอสพริกศรีราชาตรารู้สึกจะตราเหรียญทองถ้ามันจำไม่ผิดไหม
อ๋อแต่คำว่าซอสพริกศรีราชาไม่ได้มีเจ้าเดียวนะ มีเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้มีมากมายแล้วแต่ว่าใครจะใช้ตราอะไรแต่คำว่าซอสพริกศรีราชาเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับเป็นชื่อกลางไปแล้วอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือซอสพริกแต่ก็ต้องยอมรับว่าคำว่าศรีราชามันติดตลาด มันมาจากอำเภอศรีราชาไง
ใช่แล้วคุณลูกค้าที่นี่นะคะอย่างคุณลุงท่านนี้เป็นลูกค้าประจำกินมาตั้งแต่เด็กเขาขายขวด20 บาท
ครับ
จะไปซื้อจะไปไหนก็จะไปกินอะไรก็ต้องมาซื้อที่นี่หิ้วไปอย่างเงี้ยค่ะใส่ถุงไปอย่างนี้3 ขวดนะคะ
อันนี้ก็จุดใต้ตำตอนะครับทำให้เราได้รู้ว่าอุ้ยอันนี้อายุเขาเกือบจะ100 ปีเนาะ
เนอะ
ซอสพริกที่ผลิตมานานทุกวันนี้เขายังผลิตนะ
เนี่ ย ใช่ค่ะ
แต่ว่าผลิตขายแบบเนี่ยฮะไม่ได้ทำตลาดอะไรมากมาย
รู้จักกันวง ใช่รู้จักกันวงในอะไรอย่างเงี้ยนะแฟนประจำ
ใช่แต่ว่าลูกค้าเก่าๆเนี่ยเขาก็จะรู้เนี่ยอย่างคุณลุงอ่ะลูกค้าเก่า
ใช่ เป็น
แกบอกจะไปต่างประเทศจะต้องมาซื้อที่นี่ก่อนนะ
หิ้วไปด้วย
หิ้วไปต่างประเทศ
เนี่ยค่ะเสน่ห์ของกทมอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะดูสิขวดละ20
นะ ครับ
บาทอะยกลังยังไม่ถึงกี่ขวดอะ24 ขวดมั้ง
คือเราเดินไปเนี่ยนะเราต้องการเดินไปชมบ้านเรือนสมัย ต้นๆกรุงรัตนโกสินทร์
ใช่
แต่ว่าเราก็มาเจอโดยบังเอิญหัตถกรรมมาคารเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่ ก็เดี๋ยว
ก็เลยเอามาฝากมาเล่ากันว่าจริงๆแล้วถ้ามีเวลาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โอ้ย มันน่าสนใจมากจริงๆนะฮะบ้านเมือง
ค่ะค่ะได้เดี๋ยววันหลังไปใหม่ วันหลังไปอีก
ใช่ครับเดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเนาะวันนี้เนาะ